อ้อ กินหยังดีวะพี่น้อง มื้อแลง หาหยังกินดีวะ กินไก่บ่พี่น้อง ไก่อบฟางสิไหม กินบ่ อ๋อ เดี๋ยวเราไปเฮ็ดไก่อบฟางกันครับ ไก่อบฟาง เดี๋ยวเราไปจับไก่มาต้ม เอ้ย มาลกขน แล้วก็ทำการอบฟาง ไปเก็บฟางมาอบ ไป หิว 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 ไปจัดการเลย ไป ไก่อบฟางเฮา ไป ลูๆๆๆ ไก่อบฟาง หิว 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 <coughs> มาครับ เดี๋ยวเฮาสิเอาข้าวหว่านล่อไก่ครับ บริเวณตรงนี้ แล้วเฮาสิเอาซุ่มตัวนี้มานะครับ เอ้า หว่านเลยครับ หว่านเลย หว่าน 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 มานี่ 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 ซุ่มมา ซุ่มมา เดิน ซุ่มมา พอแล้ว พอแล้ว ซุ่มมา ซุ่มมา เอาซุ่มงุ้มเลยครับ
เขายังงุ้มถือๆ
ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อย
ค่อยๆ ไหน
ค่อยๆ มา งุ้มบุ๊บเลย เอ้ย เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยครับ ตัวหนึ่ง <laughs> บักนี่มันเสร็จแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ย ยังว่าไงครับ ขนาดนี้ อันนี้คือแบบเรียบร้อยครับ ขังมันไว้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะจัดการมันมื้อแลงครับ ขังไว้ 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 ขังไว้ครับ นี่เรียบร้อยครับ ไก่หนึ่งตัว
เอาปิดก่อน
เขาให้มันกิน เขาให้มันกิน <coughs> อ๋อ กิน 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 หำ กิน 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 นะครับ กิน กิน กินครับ อยู่แบบบ้านๆ ครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยว่ะ กิน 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 หำ เนี่ยมันกิน ตอนนี้เรากำลังจะไปเก็บฟางนะครับ เก็บฟาง เราจะไปเก็บฟางนะทุกคนนะ เดี๋ยวไปเอาอยู่นาเพิ่นครับ ลักเอาเลย จังหวะนี้มันบ่มีไผออกไผแล้วนะครับ เดี๋ยวไปลักฟางเลยครับ ตอนนี้เรากำลังมาเอาฟางกันนะครับ ฟางเอาไปอบไก่กันนะครับ ฟาง เดี๋ยวเราจะเอาไปสองกระสอบนะ ทั้งหมดสองกระสอบ ตอนนี้ก็จัดการหอบใส่นะครับ หอบใส่กันเลย หอบจังซี่เลย ยัดแน่นๆ เลย งัดแน่นๆเลยครับ ตีนพังเลย อ๋อแจ๋วเลยครับ ยัดลงครับนะ
ยัดแมงหัวกับอันหนุ่มเนาะ
ฟางสดๆหอมๆหอมหมดเนาะ
หอมอยู่ โอ้ยนั่นมันอยากดมน้ำนี่ก็เด้อ
โอ้มันเปียกเลยเด้นี่อามมันบ่หอม
เด้
เปลี่ยน เดี๋ยวเอากองนี่เต็มแล้วเนี่ย กองนี่เต็มแล้ว ยัดลงอ่ะ
นั่นแหละ
นั่นแหละ
มันมีกันไหนแล้ว ตัวบุ
สุกมันต้องสุกหรือไหม ยัดลงไปครับ
ไม่ทุกอย่างต่อได้สิ
เอาขั้นตอนนี้ขั้นตอนยังครับ
ล้างไก่ครับ
ล้างไก่ เดี๋ยวจะเอาไก่ ที่เอาขานะครับขาเมื่อกี้นะครับ
<laughs>
ผมขาเมื่อกี้ครับผมเอาใส่ถุงแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้ครับให้มัน นอกน้ำครับเย็นๆนี่เป็นไง แม่ลกขนสะอาดกิ๊บ
ได้
นี่ครับก็เอาเครื่องในเอาเอียงออกเรียบร้อยนะครับก็
เรียบร้อย
เอาที่เตรียมอบนะครับ
มีหัว
มันเป็นตะแสบแห้งมา เนี่ยเดี๋ยวขั้นตอนนี้เขาจะเอาไปล้างแล้วเขาก็จะเอาไปหมักนะครับ มาล้างนะครับอันนี้คือเชฟของเขานะครับเชฟอาร์มนะครับ อันนี้คือการอบไก่นะเอ้ยล้างไก่นะทุกคน นี่อันนี้คือการล้างไก่ครับนี่เชฟเขา สุดยอดครับอีเลียบเฮ็ดเป็นทุกอย่างครับ
มาสั่น
มีทุกอย่างครับนี่ยกเว้นมีเมีย แม่นบ่ นี่ครับล้างไก่ครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งขั้นตอนการปรุงเลยครับเดี๋ยวเราจะปรุงเป็นยังไงเนาะนะครับปั๊บตอนนี้เราเฮ็ดยังครับ
หมักไก่ครับ
หมักไก่ครับอันนี้มือ
สูตรบ่บอกดอกสูตรที่บอก
อันนี้มือหมักครับอันนี้มือหมักอันนี้มือจับนี่เป็นไง
สูตรมั่วครับ ใส่เพื่อหยังวะ
จับไก่ครับเรียบร้อยครับ
ใส่ถุงเพื่อหยังวะ
ฮะ
ผมใส่ถุงเพื่อหยังวะ
เอาบ่ให้มันแสบมือเด้
บ่แสบดอกว่ามีอยู่พริก
ก็คือบ่ใส่อ่ะ
บ่ใส่ดอก
โอ้กินโคตรหอมเลย
ผมบ่ใส่กันดอก
โอ้กินหอมแห้งครับผู้ชม
เก็บอย่าง
โอ้เด้งดึงๆเลยอ่ะ เด้งดึงๆยังว่านี่ ตอนนี้หมักไก่ครับตอนนี้หมักไก่อยู่ครับ ไก่ได้กินแล้วพี่น้องอ๋อคำพอดีนะครับ อันนี้อัน ขุดหม่องว่างถ้วยนะครับนี่
นี่แหละซ้ำนี่แหละ
ประมาณนี้ครับขุด
ได้บ่
หม่องว่างถ้วยนะครับไปเดี๋ยวไปเอาถ้วยเอาละครับตอนนี้เขาจะ เอาไก่ทำการ นี่ขุดหลุมไปเรียบร้อยครับ เขาจะเอาทำการเอาไก่อันนี้ซ้ำเอาเฮ็ดไว้เพื่ออย่างครับ
ลองน้ำมันครับเผื่อมันมีน้ำไว้ให้เราซด แบบใต้ตอน
สดไปว่าอย่างครับ
ซดไปว่าซดครับ
อ๋อสดนะครับ นี่ครับเอาอันนี้ขวดเบียร์นะครับนี่
เที่ยงบ่
เทียง ประเด็นคือหามล่มนะครับเฮ้ยเดี๋ยว
กินถุง
มันแคบเกินไปว่าเราต้องปิบงุ้มลงแล้วก็ดินกบด้วย
แล้วก็เอาเฟียง
ห้ามไม่ควนเข่าเลยดิ
บ่แคบตัวก็ลองมาตัว
เนี่ยเดี๋ยวลองมือครับ แงะพอดีเลยกูว่าเอานี่ออกก่อน <laughs> มันจะแงะ ล่างออกว่าล่างเราบ่
บ้าปีบเขาบ่ได้
โอ้โห ปิบเข่าอะไรครับอันนี้คือ
ต้องเอาถ้วย ยังบ่แม่น
ตอนนี้มีปัญหาอย่างครับ
อันตีบเขาบ่ได้ครับ
เอาถ้วยน้อยกว่านี้เข้าไป
ปิ๊บเขาบ่ได้
มันจะมี
ปิ๊บเขาเขาต้องเปลี่ยนซ้ำให้มันหน่อยกว่านี้นะครับ โอเคเดี๋ยวตอนนี้ไปหาครับ ตอนนี้มาหายังครับ ฮะ
ใช่มันน้อยกว่าเมื่อกี้อะ
หาตัวหน่อยครับ
ผมได้ปลาหมองเขาไป
อ๋อฝาหมอของเขา
เอา
เดี๋ยวฝาหมอของเขาก็ได้ มันจะบงหัว
มันบ่ได้น้ำมันมีหู
อ๋อ ตอนนี้ห่อจานครับตอน
เป็นน้ำพืชเลย
นี้ห่อจานครับ อันนี้คือมือสังหารของเขาอันนี้คือมือจับ
ผมยังใส่กับพี่
ผมมือกินครับเอาผมมือกล่อง อันนี้เขาเอาจานมาวางเลยครับ <coughs> อันนี้จับปิ๊บมาแล้วก็ งุ่มใส่ลงไปครับ
ไหนบ่
ได้อยู่
แล้วห่อดินกบเลยเนี่ย
อ่า
ดินกบแบบไม่
ฮะ
ห้ามให้ควนเข่าแม้แต่มิดเดียวครับทุกคน
เนี่ยมึงไปวางใต้ดินแล้วไปละ
แถวมั้ง
โอ้ยสัตว์เอ้ยใครวะ นะครับ
ไว้กันนั่นไว้กันนั่น
คือเขาต้อง กบแบบ เอาปิ๊บตัวนี้นะมางุ้มปุ๊บแล้วก็ ปุ๊บงุ้มให้มันเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ดินกบ ห้ามไม่ควนเข้าไปใน ปิ๊บเด็ดขาดครับคันควนเข้าไปเขาสิมันสิขิวนะครับ ขิวคือเหม็น ไหม้นะครับเหม็นไหม้กลิ่นฟางนะครับ
เหมือนเริ่ม
คือไปเสียบปันไฟตั้ง
ตอนนี้ก็
เอามาตัวฮ่า
เฮ้ยบ้าดิเสียบนี่เลยเอาเสียบตรงนี้เลย เสียบเลย
มันแม่นบ่ล่ะ
แมน เสียบเลยครับโอ้โหกูติดเหลืองซะเนาะ เดี๋ยวสีกสลากออกกันเพียงล่ะอ้าว
ใส่เลยครับ
สีกสลากอันนี้คือมือสังหารของเราเชฟ
มัน ขึ้นมาสูงเนี่ย
นี่เป็นไงแล้ว เอานะครับอันนี้เชฟนะครับตอนนี้โอ้โหแสงกำลังสวยเลย แสงยังงามเลยครับ ตอนนี้ไกลนะครับ โอ้อันนี้ลาดน้ำจิ้มนะครับทุกคน ตอนนี้คือลาดน้ำจิ้มนะครับ ลาดลงไปครับ ก็ไม่รู้ว่า ตอนนี้ ตอนปิดเป็นยังสี่นะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนเปิดนะมันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าปิ๊บตัวนี้ครับ ปิ๊บตัวนี้อย่าลืมครับว่ามันมีกระจกครับนี่มันเบิ่งสามารถเบิ่งได้ครับ กระจกกันไฟนะครับนั่นนี่
หนักไม่เป็นไรใช่ไหม
สวยอย่างสวยนะครับ อินเซอร์ ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนอุดดินนะครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเบาๆเบาๆหาไม่ควนเข่าได้แม้แต่ นิดเดียวนะครับ นี่ครับ หาไม่ควนเข่าได้นะเอานี่มาอัดตำให้มันแน่นๆเลย หาไม่ควนเข่าได้เลยนะครับ เสียงใครวะ หาไม่ควนเข่าได้แม้แต่นิดเดียวนะครับ เขาแบบปิดไว้นะ
ไม่ได้ดอกอีดิ
อย่าลืมว่ามันมีกระจกนะครับ <laughs> เราสามารถเบิ้งได้นะครับ นี่กระจก มีกระจกเรียบร้อยอย่างดีนะครับ
คนเขาไม่ได้ดอกอีดิ
เนี่ย หามควนเขามีแต่ยศเดียว
เหยียบเต็มเลย
ครับใครจะเป็นมือเพิง นี่ครับกระสอบฟางเขาขี่เขาเอามาครับ
เอา เรียบร้อย
เอาเลยเอาเลยหาละเอียดเลย
แค่ ตีนออกกัน
<coughs>
น้ำหดสักหน่อย
นี่เอาน้ำมดครับ เป็นเทคนิคครับ
ไม่รู้แหละ
ผู้ใดสอน
มันเป็นขนาด
<laughs> เฮ็ดเป็นสัตว์ลานนะครับ
อยากหด
อยากเฮ็ดก็เฮ็ดเลยครับ มันกินได้อยู่แล้วครับ กินได้อยู่แล้วครับบ่มี ทางว่าจะกินบ่ได้นะครับ ไก่เฮานะครับ นี่หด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  คลิปนี้อาจจะบ่เห็นหน้าผมนะครับ ก็ ผมเป็นคนไทยแล้วก็บรรยายนะครับ
เอาตัวตั้งใส่ตัวโง่
แล้วก็ขั้นตอนต่อไป ครับเฮ็ดยังครับ
ใส่เฟียงครับใส่เฟียง
ใส่เฟียงเอาจัดไปเด้อ ใส่เฟียงครับ
กดเมียนะ
<coughs> เทเลยเทเลยเทเลย
ที่หรือเปล่า
เทเลยเขาจีใส่เฟียงให้มันแบบกบ บ่เห็นปิ๊บเลยนะครับ กบแบบมิดชิดนะครับนี่
โอเคไปเฟียงครับ
เฟียงสดครับที่เขาไปเก็บมา กะ มันจีหอม หอมฉุยเลยนะครับ เฟียงสดครับเฟียงสดนี่เป็นไงล่ะ
ออกดี
สาออกสาออกคุ้มคุ้มคุ้ม อีกถุงหนึ่งเอามาคุ้มเลยเอามาคุ้มเลย
เอามา
อ๋อคุณโมเตียวเลย
คุ้มเลยคุ้มเลยคุ้มเลย คุ้มหามเห็นปิ๊บเลย
เฮ้ยกระจุยกระจุยออกแต่มันหนามัน
เออ
เกี่ยวว่าเป็นทั้งนก
หามให้มันหนาทางไหนทางหนึ่งนะ
เป็นทั้งนกไม่เลย
เนี่ย
เป็นทั้งนกมา เออตาออกเลย
คุ้มเลยคุ้มเลยคุ้มเลยนี่ดำแบบเฮ้ยไอ้ไก่มึงเข้าไปด้วยไหม
อยู่ได้ปะ
เดี๋ยวเอาหามเห็นปิ๊บดิ
ใส่ปิ๊บ
ใส่อีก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 
เดี๋ยวมันจะไหมเขาค่อยๆเติม
เอามาอีก อ๋อไปเติมบ่อันนี้คือเชฟบอกนะเขาต้องเชื่อฟังเชฟ
เออ
ไม่ใส่เวลาจากนาทีในการอบครับ
ประมาณ30 นาที
30นะครับ30ตอนนี้เวลาประมาณ17:80 นะครับ นี่ครับ
ผมมีทาง
ตอนนี้เขาจุดแล้วครับตอนนี้มือเพิ่งครับ มือเพิ่งครับตอนนี้โอ้เพียงโคตรหอมเลยครับเพียงใหม่ๆเพียงใหม่ๆเลยครับ ขันบ่สุกก็มีอย่างครับใส่ กระทะทอดเลยครับ <laughs> ขันมันบ่สุกอ่ะ
เรียบร้อยแล้ว จุดแล้ว
เรียบร้อยแล้ว โอ้ยเป็นยัง มันบ่มีทางใหม่แน่นอนครับ เนาะมันบ่สุกมากกว่านะครับตอนนี้โคตรฮ้อนเลยทุกคน
ไปเอาถุงมาอีกไปเดิน
โคตรฮ้อนเลยครับตอนนี้
ไปถุงเสียงมาอีก
เขาจะเติมเฟี้ยงเรื่อยๆนะครับนี่ครับ ตอนนี้มีปัญหายังครับ
จกแตก
กระจกแตกครับโอ้ กระจกแตกครับทุกคนครับ
คือเสียงเหรอ
ตอนนี้มีปัญหามากๆครับปัญหาแบบใหญ่โตเลยมหาศาลมหาศาลเลยครับ
นี่ได้หรอ
มี ก็คือต้องเปลี่ยนปิ๊บ
หยิบสำรองเอาวันนี้
เมทองเลย
เดี๋ยวมาป่ะ
ตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนปิ๊บครับแล้วก็
โอ้โหเหี้ย
ทำความสะอาดไก่นะครับกระจกแตกนะครับตอนนี้ไก่เขายังบ่ทันได้แบบอันนี้ปานใดครับอาจจะมีกินนิดนึง ดูครับ กระจกแตกนะครับตอนนี้ครับ
คือเซ็งเหรอ
โอ้โหคือปัญหาแบบใหญ่โตมโหฬารเลยครับ
หาปีมาลอง
ตอนนี้คือปัญหาคือเขาต้องหาปี๊บมาสำรองครับ
จำเขาไปล้นไปตัวนี้
โอ้
จำเขาไปล้นขนไป
กระจกแตกครับตอนนี้ คือมันทนความร้อนบ่ไหวครับ
เฮ็ดรอบน้ำแมงบ่แตกเนาะ
โอ้ตายแล้ว
มันก็ตีนเดียว
มันบ่ได้แล้ว <laughs> เปลี่ยนปี๊บละเดี๋ยวเขาไปหาปี๊บสำรองมาครับนี่ปี๊บเก่าอะครับมันแตกไปแล้วครับ
ซ้ำล้น
โอ้
บ่หูครับบ่เคยโอไปเลยแม่
แงะแกกแสกเลยวันนี้ <laughs> แงะแกกแสกเลยวันนี้ เฮ้ยขุดดินออกก่อนปะ ดินมันนี่ฟงเขาจานดิเปลี่ยนจานบ่
มันจานกินไปเลย
จานกินบ่ได้อยู่แล้วเนาะ โอ้จานพอดีกับปิ๊บเลย
เรียบร้อย
โอ้ยัง
กระจก
ล่างก็บีบ่ละลาเอาสไลด์ถูออก
มันไก่สุกแล้วตอนนี้
แต่สุกอย่างมันหัวซ้ำล้นเลย
ล้นขนล้นขน
แก้ไม่น่าแก้ไม่น่า
ล้นขน
ได้ล่ะเอ้ยสิบอกออกสีคนน้อยอีพอ
ปัญหาไงโอ้หอมเลยเว้ย
ดูเปียง
โอ้ยังหอมเลยเด้
เอาสั้นอันนั้นสไลด์ใส่แล้วก็เอาฟอยล์คัดออก
ได้กินตัวนี่
หอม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 
สูแต่เหี้ยนี่
กินน้ำมันหอยอ่ะ บ่ฮ้อนดิ
แม่มึงระเบิดไปล้างไม้เปียงล่ะลูกไปล้างเฮ็ดไม้เลยนั่น
โอ้โห ปัญหาใหญ่โตเลยครับ
ไปล้างเฮ็ดไม้
กินได้กินได้
เอาอีกอะ
นี่ <laughs> ตอนนี้ปัญหายังครับตอนนี้ ฮะ
ปัญหา
ปัญหายัง
อันนี้แตกแล้วครับ
โอ้โหกระจกแตกแล้วในปีบไหมแล้ว
อืม
ไก่ก็ต้องเอามาล้างปรุงไหมครับโอ้ตายแล้ว
จะเมียน
ปรุงไหมปรุงไหมครับนี่ปรุงไหมใส่น้ำมันใส่ อะไรซีอิ๊วขาวอ่ะ ซีอิ๊วขาวนะครับ
ไปยาก
ตัวใหญ่ใส่ได้หลาย
ซีอิ๊วขาว ปรุงไหมครับ
กินน้ำไปเด้อ
โอ้ ซีอิ๊วขาวนะครับ
ไก่อบฟาง
แล้วก็ซอสนะครับ
นาวัดแล้วว่าเราใส่ทานว่าจะยอมใส่กะปิ
ซอสมะเขือเทศ ตะไคร้ครับเรียกว่าสับตะไคร้อย่าลืมกดไลค์กดสับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ สับตะไคร้ใบมะกรูด อันนี้คือตำกระเทียมครับกระเทียมกับตะไคร้นะครับแล้วก็ ใบมะกรูดนะครับนี่ครับอันนี้คือรอบสองนะ <laughs> รอบแรกเฮ็ดไปแล้วครับ ไม่คิดว่าจะมีปัญหาเลย ตำครับ ตำลงไป ตอนนี้ก็เทน้ำมักลงไปแล้วนะครับน้ำมัก ที่ห้องมักนะครับไม่รู้ว่าจะแซ่บหรือเปล่า <laughs> น่าจะแซ่บอยู่มั้งแซ่บปะ
เค็ม
โอ้โหเค็มบอกเค็มครับ เอาอันนี้ยังน้ำตาลบอก น้ำตาลห้อยยังน้อยครับมันหวานนี่ ครับ
เค็มเลย
น้ำตาลห้อยยังน้อยครับตอนนี้ กะ
เค็มเหรอวะ
น่าจะแซ่บอยู่ครับนี่แซ่บแล้วละ ตอนนี้กระทะลงไปครับ จกเข้าไปข้างในน้ำ เดี๋ยวจะเอาน้ำจิ้มมา จิ้มกินนะครับตัวนี้ ไม่รู้ว่าจะสุกป่ะครับ สุกอยู่มั้ง อันนี้คนนะครับคน ตอนนี้เขามาเฟียงรอบสองนะครับก็คือสันนิษฐานว่าเฟียงเที่ยวไปบ่หนาพ่อนะครับก็ต้องเมาอีกนะครับ ขนกันเลยครับใส่ไปเลย2ถุงปุ๋ยนะครับเฟียงเยอะแยะ นะครับ นี่
เรียบร้อย
นั่นแหละสุกแซ่บ
ใส่ไปเลย
ใส่ นี่รอบสองครับอันนี้รอบสองนะครับ เจ๋ว แซ่บแห้ง หอมกรุบนะครับ เฮ้ย ปักหลง นี่ครับ กดบุ้ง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 เลย อ๋อนี่ครับตอนนี้เขาก็จะเอา
ยืนดูเนาะไอ้ห่า
ปี๊บออกนะครับ เอาปี๊บออกจากไก่ มา วินาทีแห่งทองหนามอยู่ใส่วะหนามอยู่ใส่วะ
นี่แหละ
เดี๋ยว อันนี้นี่หนามนี่พี่
นั่นสิ คือลูก
บดูดอก
หาทางเห็น
ยก เบาๆเบาๆนี่ขึ้นแล้วครับ โอ้เบิ่งขา
โอ้มาสุก
เป็นยัง
บ่สุก <laughs> มากคอป่ะ สุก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 ขึ้นเลยขึ้นเลย โอ
สุกยังเทียม้
เป็นไดใหม่
ข้างล่างว่าสุก
นิดเดียวนิดเดียว
อกใหม่
สุกเครื่องเดียว <laughs> เป็นกันวะ โอ้ยอย่างนี้เป็นเดียวนี่ สุกเครื่องเดียวครับ
ข้างล่างมา
เดี๋ยวเอาถ้วยมาใส่มา
โคตรฉิวเนี่ย
สุกดู เจียวบ่ คิวบ่ คิวเตรียม
มี
มันคิวดิฮะ <laughs> จากกันดม โอ้งามเลยงามดีมันสีตะกอนหุ่น
โอ้ไอ้โง่
ใส่ ซ้ำมันมึงหันนะ
โอ้บักซัวเอ้ยไก่ตกไงถ่วยเท่ากับปั่นมาใส่
นี่ก็ รู้สึกว่าข้างหลังมันสิบ่สุกนะครับเดี๋ยวเขาจะปาดไปทอดนะครับ <laughs> ข้างเทิงนี่สุก 100% ครับ
ซับไปนี่นะ
กินเฉพาะเครื่องก่อนตัว
ครับเดี๋ยวเขาจะ
ครับซับนี่เอาเชียงมาซับ
ปาดไปทอดนะครับ เดี๋ยวเขาจะเอาอันนี้ไปทอดนะครับเดี๋ยวลองบีบดูอ่ะมันสุกบ่
สูโกยังสิ
สุกครับแต่ว่ามันสุกบ่ค่อยดีเดี๋ยวเขาเอาไปทอดอีกเล็กน้อยนะครับ หรือเอาไปปิ้ง
พ่อไปซับก่อน
สับก่อน
ทุกกระโพดไปละ
สนิมมัน สุกบ่ สุกบ่สุกมันสุกบ่ดีอ่ะนี่มันต้องปาดเครื่องเลย
ปาดเฮ้ย
ปาดเครื่องนี่ครับนี่ครับต่อเอาไปปิ้งบ่เฮ้ยอบ
เพราะว่าหมอนั่นนะอบเอามันยังสิกรอบ
อบ อบเนาะ ถอดออกถอดออก
ถ้าออกเป็น
เดี๋ยวถอดไปอบนะครับ มาเด้อกินข้าวนี่ครับ มีแจ่วครับซีฟู้ดแล้วก็ ไก่อบฟางครับ กะซุปข้างเทิงครับเดี๋ยวเราจะลุยกันนะ มาอ่ะใส่เลยจำแจ่วกันนะอันดับแรก
โอ้ยแม่พี่จะ
อ๋อ นี่ครับหอมๆเลยครับ
ตึกตีกู
แซ่บแห้งครับ
ไม่เห็น
เอาดูดู อ๋อ ของแซ่บครับ แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บนี่ครับ บียากแต่น้อยอีพออีเมีย
เหี้ยเรานี่ไม่กระตังไปเลย
โอ้ตาย
ที่แรกว่าเขาสุกไอ้มันบอกหนังกินว่าเอาไปว่ากินกับเขาแล้วแบบนี้
แซ่บครับแซ่บ
หอมแล้ว
พระเคยเห็นจะเปียง
หอมหอมหอม
กับเขากับแก้ว
เบอร์กับบีกอะ หอมครับหอม
หอมก็กินหมด
โอ้ยนั่นน่ะที่ถามคือหลังก็เปิด
หอมสี
ขนาดนั้นมันน่ะ ยังไม่ได้นอนแม่ พี่ ให้แม่ใหญ่อุ้มไปอาบน้ำ เห็นหมอเล็กมันน่ะนะอยู่หมอ
หอมหอมหอมไปเลยไปเลย มากินครับ
ได้ยินบ่
โอ้กินกิน
มันก็เห็นตัว
โอ้แซ่บแห้งครับเนาะ เบิ่งเบิ่ง เบิ่งแซ่บ หอมหอม หอมมือ ทั้งเทิงสุกครับแต่ทั้งล่างบ่ทันสุกครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปอบอีกนะครับ ผักอะไร
เกียหิวเนาะ
ผักอี
หิวคักเนาะ
ผักอีหลี จำเลยเหรอ
เอาออกมาไปนี่ตัวนี้เซ็ตไป
โอ้เขาเจ้าก็เลยเบิ่งกัน
ฮะ
อะไร
หิวอย่างเดียว
แดงๆ
ใส่เข้าไปนี่
ไม่แรงแล้ว แซ่บแห้งครับ ฮะ เงียบ
ไอ้เหี้ย
โอ้แดงจะวายเลยวะ สุกเลย สุกเลย
สุกอยู่สุกว่างมอง
สุกสุก
ในการ
นี่เป็นไงเนี่ย โอ้แซ่บว่ะ ปาดมีไหม โอ้น้ำเนี่ยปกๆเลยว่ะโอ้ใส่มือกันแล้วเนาะ
เอ้ยบ่สุก
พอครับพอพอพอ นี่ครับ
เอาดิ
เข้าไป เบิ่งมาเชฟกินดูเชฟ จำ ขอเข้ามามีผักสักหน่อยเนาะผักบุ้งเลยผักบุ้ง นั่นละเอาม้วนผักบุ้งอ่ะ มัน นี่ครับผักบุ้งครับ ผักอะไร
กูลืมว่ากินเถอะกัน
โอ้ตัวครับ โอ้คักคักคัก
ถึงหนังมันไหมพี่สู
ชูบ่ชูนังบ่
หนังสู
ไปอบไปอบ
นั่นไปทางไหนบอกกินหนัง
คักดี
เราเป็นน้าระหว่างเราเป็นน้าไปใส่บุญ
คักดี
เกี่ยวเขา
นะโอ้ตายตาย
ผลมันผล
ที่บ้านๆ
มัน
อยู่บ้านๆ ผักบุ้งผักบุ้ง ใส่ ผักดีป่ะ อ๋อ ไปเบิ่งตอนจบครับตอนนี้ก็กินเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ แสบพอสมควรนะครับก็โดนๆกินเทียนะครับ ก็เป็นวิถี ชาวบ้านนะวิถีชีวิตนะครับสำหรับคนอีสานนะครับ ก็ กิน แล้วก็เฮ็ดแล้วก็กินเองนะครับ
ต้องใส่วิทยุเขียน
เฮ็ดแล้วก็กินแล้วก็อิ่มเรียบร้อยนะครับ ก็อาบน้ำนอนนะครับส่ำนี้ นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับมื้อนี้นะเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเฮ็ดอีหยังก็ ถาเบิ่งอีกเทียนะครับ มันก็ม่วนดีนะครับ <laughs> การได้มาเฮ็ดจังซี่โอเคครับสำหรับมื้อนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่ในมื้อหน้านะครับ โอเคสวัสดีครับ นี่เราได้ไก่มาตัวหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปทำเมนู
อุ้ยหนักดีจัง
นี่คืออยู่ตลาดนะครับ อยู่ตลาดนะ ไก่ตัวหนึ่งไก่ตัวหนึ่ง